ไม่ว่าจะเป็นนักวิทย์สายสวย นักวิทย์สายลุย นักวิทย์สายไฮโซ นักวิทย์สายเนิร์ด นักวิทย์สายชิล นักวิทย์สายเที่ยว หรือจะสายไหนๆ ที่วิทยามช จะช่วยให้คุณได้ค้นหาตัวตน เป็นนักวิทย์ในแบบที่คุณเป็น ด้วยกระบวนการบ่มเพาะที่หาไม่ได้จากที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน ลงมือปฏิบัติที่เข้มข้น กิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย กิจกรรมเสริมทักษะ สิ่งแวดล้อม ความเป็นเชียงใหม่ เมืองสร้างสรรค์ ที่นี่จะช่วยให้ทุกคนได้สนุกกับการค้นหาตัวเอง เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงในแบบของคุณ และมช เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลาย ทั้งสายออกกำลังกาย สายจอย สาย introvert ที่มช ก็ตอบโจทย์ทุกความเป็นตัวเอง ที่วิทยามช เรามีหลักสูตรหลากหลาย เพื่อสนับสนุนทุกความฝันของคุณ เครื่องมือวิจัยในระดับสูงที่ตอบคำถามทุกเรื่องที่คุณสงสัย ศูนย์ความเป็นเลิศที่เปรียบเสมือนห้องแลบขนาดใหญ่ ให้คุณเลือกเรียนรู้และค้นหาตัวเอง มีอาจารย์มากความสามารถหลากหลายความเชี่ยวชาญ พร้อมบ่มเพาะประสบการณ์ให้คุณได้เติบโตในแบบที่เป็นตัวคุณ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรากับ TCAS รอบหนึ่ง ในโครงการต่างๆที่เปิดรับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ พสวท สควค สวทช สอวน วมว สานฝันปั้นนักวิทยาศาสตร์ โครงการความสามารถต่างๆ รวมถึง TCAS รอบสอง และสาม แอบไปตามดูกันได้ที่ ทีแคส ดอท ไซ ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ได้เลย ละเปิ้นใค่จวนตั๋วมาอยู่เจียงใหม่ เมืองตี้ไผๆก็ฮัก ถ้าตั๋วอยากสำรวจดอยสุเทพ เปิ้นก็จะปาไป ถ้าตั๋วใค่เช็คอินคลองแม่ข่าเมื่อใด เฮาก็จะไปตวยกั๋น กะว่าไหว้พระขอพร แอ่วน้ำพุฮ้อนสุดวัน นั่งอ่านหนังสือเงียบๆตวยกั๋น เจียงใหม่เมืองสร้างสรรค์ ยินดีต้อนรับกู้คนเจ้า Be Your Style Scientist เป็นนักวิทย์ในแบบของคุณที่วิทยามช.